เจ็ดข้อดีของการสระผมผ่อนคลายสระผมสไตล์เวียดนาม ASMR ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายค่ะ เราจะใช้พลังงานของคลื่นเสียงเนี่ยไปกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดี แล้วก็จิตใจก็จะเกิดความสงบและผ่อนคลาย สองเลยนะคะ บรรเทาอาการปวดหัวไมเกรนเพราะเราจะมีการกดจุด ข้อที่สามนะคะ ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ แล้วมีการนวดกระตุ้นเข้าไปด้วย ข้อที่สี่ เรามีการนวดกดจุด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทำให้รากผมเนี่ยแข็งแรงลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้ ข้อที่ห้าเลยนะคะ เราจะมีการทำความสะอาดผิวหน้าค่ะ จะช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่บนใบหน้า แล้วก็เพิ่มเติมอาหารผิวเข้าสู่ใบหน้าของเราค่ะ ข้อที่หกเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้าค่ะ และข้อที่เจ็ดเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายค่ะ เพราะเราจะมีการนวดผ่อนคลายคอบ่าไหล่ทันสรุปเจ็ดข้อดีที่มอบประสบการณ์ความผ่อนคลายที่เป็นประโยชน์แบบครบวงจรให้กับลูกค้าที่มารับบริการค่ะ และถ้าคุณรู้เจ็ดข้อดีนี้บอกเลยค่ะว่าใครเห็นโอกาสก่อนก็สร้างเงินได้ก่อน ใครทำก่อนก็สร้างรายรับได้เร็วก่อน เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้อย่าปล่อยให้ความฝันของคุณเนี่ยมันกลายเป็นแค่ความฝัน แต่ทำความฝันของคุณให้เป็นความจริงดีกว่า แล้วมาเจอกันที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ